รีวิวเปลี่ยนกรอบป้ายภาษีแบบใหม่มาดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับผมจ๊อบนะครับคลิปนี้จะมาทำการรีวิวของใหม่เป็นที่กรอบป้ายใส่ภาษีเนี่ยปกติเนี่ยมันจะเป็นแบบแผ่นสี่เหลี่ยมสูญญากาศครับแต่อันนี้รุ่นใหม่ผมไปเจอมา ผมสั่งมาหลายอันแล้วเปลี่ยนไปหลายคันแล้วเปลี่ยนรถในบ้านทุกคันเลย เป็นแบบอะคริลิก นี่
อะไรอะคะ
เป็นอะคริลิกแบบนี้แล้วไอ้ตรงสีแดงๆเนี่ยมันจะเป็นกาวสองหน้า ในคันนี้เปลี่ยนแล้วมาดูกันเป็นยังไง พี่จะถือไว้
อะไรอ่ะป๋า มันคืออะไรอันนี้
กรอบป้ายภาษี นี่นะครับ พอเราดึงกาวออกปุ๊บแล้วก็จะติดแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาพอติดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ นี่ป้ายภาษีของเราใช่ไหมครับ เราก็สอดไปเลย เพราะว่าไอ้ที่เป็นแบบเก่าอ่ะที่เป็นมันจะติดปั้งติดยากติดง่ายแต่เนี้ยพอมันถอดมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นเนี่ยสีใสนะกาวสองหน้าเนี่ย มันจะพอดีสวยเลยเนี่ย ดีมากแนะนำจริงๆเลย ผมว่าใช้แล้วดีแบบว่าเหมือนแบบมันเปลี่ยนป้ายภาษีง่ายเพราะว่าอันนั้นบางทีอาจจะหลุดโดนแดดบางทีก็ติดไม่ดีแบบตรงขอบมันไม่เต็มอะไรเงี้ยมันก็หลุดเคยประสบปัญหามาแล้วแบบนี้ดีมากใส่ปุ๊บเปลี่ยนปุ๊บสบายง่าย ยังไงลองดูนะครับ ก็สุดท้ายนี้ถ้าคลิปของผมเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่องจอนนะครับไว้ด้วยนะครับจะให้กดไลค์ยังไงกดไลค์กดไลค์ มองมามะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องจ๊อบนะครับไว้ด้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็พิมพ์
อันนี้ช่องจ๊อบ
ทิ้งไว้ใต้คลิป แล้วไงก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับพี่จังสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมนะครับเปลี่ยนกรอบป้ายภาษีแบบใหม่